สวัสดีครับ ขอนำเสนอพระสมเด็จหลวงพ่อเชน หลังยันต์อุ วัดสิงห์ อำเภออินทร์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี เป็นพระเนื้อชินตะกั่ว รุ่นแรกสร้างเมื่อปี พ.ศ. 2494 มีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี และมหาอุด เหรียญที่สอง เหรียญพระเทพวราลังกา วัดสุทธจินดา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เป็นเหรียญรุ่นบารมี สร้างที่ระลึก 70 ปี เมื่อปี พ.ศ. 2537